สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อ ตัวเรานั้นจะมีโอกาสได้ออกเดทสักทีหรือไม่นะคะ มีมาให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสามกองให้รับเพื่อนๆตั้งใจมุ่งมั่นอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลยแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันและขอให้ทุกคนโชคดีกับการได้ออกเดทแล้วกันนะจ๊ะ กองที่หนึ่งนะคะหากคุณเลือกกองนี้ค่ะดูซิว่า โอ้ยไพ่หล่นไปหมดนะคะ มาดูกันสักนิดสิคะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ค่ะคุณ จะได้ออกเดทหรือไม่คะ แหมถ้ายังรักอิสระขนาดนี้นะคะออกเดทกับเงินนะเนี่ยเพราะอะไรเลือกเยอะ โอ้ยเป็นคนแบบมีโอกาสในตัวเองอย่างเด่นชัดนะคะกองนี้เราก็ต้องบอกว่าอ่าด้วยความที่คุณอาจจะไม่ได้รีบแล้วคุณก็คงคาดหวังแล้วก็มีเกณฑ์ในการเปรียบเทียบหรือเลือกเยอะอยู่นะก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้มีคนที่ให้คุณเดทแบบจริงจังอะค่ะแต่ก็อาจจะมีคนมาคุยจ้อแนะบ้างทำให้เราไม่เหงา ทำไมถึงไม่มีคนมา ให้เราออกเดทหรือทำไมเราถึงไม่ได้ออกเดทล่ะคะ ไพ่ช่วยไขข้อข้องใจให้เราทีซิ โอ้เราคิดถึงแต่ปัญหาเนาะแล้วเราก็เป็นคนแบบค่อนข้างใช้คำว่าอะไรดี Emperor ระวังระแวงตัว ระวังระแวงตัวคืออะไรคือเป็นคนระวังละเอียดรอบคอบในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ชอบเหมือนแบบเจอปัญหาเจออุปสรรคมองในเรื่องของปัญหาอุปสรรคมากกว่าอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คุณ เหมือนตั้งกำแพงไว้สูงมากกับคนที่เข้ามาจะจีบเราแหม The Emperor เข้ามาพร้อม The Empress เลยนะคะคือคุณยังไม่ได้คาดหวังหรือว่ายังไม่ได้รู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับความรักกับใครนั่นเอง คุณอยากออกเดทไหมคะ ไหนดูซิคุณอยากออกเดทไหม The Fool ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสออกเดททำไมอะไรคือออกเดทฉันไม่รู้จักคำนี้นะคะทำไมล่ะคะทำไมไพ่ถึงขึ้นมาแบบนี้ เพราะเหตุใด The Moon <laughs> โอ้ยฉันประทับใจคนที่เลือกกองนี้เหลือเกิน คุณคือ number one นะคะ คือต้องบอกว่าคือคุณยังไม่ไม่มั่นใจในตัวเองคือเรื่องงานเรื่องเงินน่ะคุณเก่งมากเลยนะแต่พอเป็นเรื่องความรักคุณรู้สึกว่าฉันต้องใช้ความพยายามสูงมากนะคะดังนั้นถ้าดูภาพรวมแล้วก็ต้องบอกว่าคุณคงยังไม่ได้ออกเดทหรอกค่ะในตอนนี้ทำยังไงดีคะเพื่อให้คุณ จะได้ออกเดทหรือได้รู้จักคำว่าเดทกับเขา ก็ก็แค่ต้องไปอะค่ะ คือ <laughs> ก็ก็แค่ต้องไปอะแต่ฉันไม่ไปอะเอมี่ให้ทำไงใช่ก็ให้คิดเสียว่าไปทำกิจกรรมร่วมกันนะ คือ The Devil เข้ามาเลยอะ พอเวลามันมี The Devil เข้ามาแบบเนี้ย คุณก็ต้องทำตัวประหนึ่งเหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้เล่ห์เหลี่ยมลึกลับอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เหมือนกับต้องมีอาจจะมีการผลประโยชน์แลกเปลี่ยนนะ คุณก็จะออกเดทแบบนี้ คือเราจะ เออ เป็นเหมือนที่อะไรนะ ดาราหลายๆคนแนะนำก็ไม่ได้นะ กองนี้คือ คุณจะออก คืออย่าไปคิดว่าต้องไปหาซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ โอเคปะ คืออารมณ์ไพ่อะมันเหมือนกับถ้าเกิดคุณอยากจะออกเดทคือคุณต้องคิดก่อนว่าโอเคฉันมีห้วงอารมณ์ของความสัมพันธ์ อยากมีความรักอยากไปออกเดทอยากมีใครสักคนทำให้เรารู้สึกเออมีอิ่มเอมใจหรือว่ามีความสุขในหัวใจนะหรือว่ามีการได้ทำชั้นเชิงของตัวเอง อยากแบบว่าลองใช้คำว่าปลดล็อกตัวเองแหกกฎอะไรแบบนี้ในความโสดของตัวเองก็ได้นะคะ คุณก็แค่ต้องคุยต้องสื่อสาร ต้องลองผิดลองถูกลองกล้าเจรจาไปทำกิจกรรมร่วมกันนะ อย่าอยู่แต่ใน comfort zone เงี้ยค่ะ อย่าอยู่แต่ในแบบสังคมเดิมๆของคุณเองก็ต้องเออไปหน่อยนะคะ เนี่ย คือแค่คุณ ถ้าคุณอยากออกเดทอ่ะ คุณแค่พูดแค่คุยอ่ะโอ้ยขี้ค้านคนมาต่อคิวรอแล้ว ลองถามว่าตอนนี้คุณไม่ได้ออกเดทแล้วมีคนอยากออกเดทกับคุณไหมคะ เอ้าละเว้ย เฮ้ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ เอาสิ โถ คือถามว่ามีคนอยากจะออกเดทกับคุณไหมด้วยไพ่นะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนไกลนะคะ อยากออกเดทกับคุณ แต่ที่เขายังไม่กล้าเข้ามาเป็นเพราะเขารู้ค่ะว่าคุณไม่ได้ต้องการความรักหรือไม่ได้ต้องการออกเดทกับใคร เขาก็เลยเลือกที่จะแอบส่องคุณอยู่ไกลๆนั่นเองแหละ ดังนั้นถ้าดูจากไพ่นะคะ ไพ่ก็แนะนำคุณว่ามีโอกาสที่จะมีใครบางคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณได้นะ แล้วก็คุณสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนได้ แต่ให้เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรไปก่อน ออกเดทเนี่ยไม่เด่นเลย แต่ก็อาจจะมีคนเข้ามาคุยคุยแต่ถ้าคุณอยากที่จะศึกษาความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งจริงๆนะคะ ไพ่ก็บอกว่าเออเราต้องมีแบบลูกลอกลูกชนบ้าง เธออย่าแห้งอย่านิ่งเกินไป อย่าเป็นเพื่อนเกินไป เพราะมีใครบางคนเนี่ยเขาแอบส่องคุณอยู่แล้วนะคะ แต่เขายังกล้าๆกลัวๆหรือยังไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์คุณอย่างจริงจังนั่นเองโดยสรุปกองนี้ตามหัวข้อถามว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ออกเดทไหม ไม่มีค่ะ เพราะว่าคุณเองก็ยังไม่ได้ต้องการนั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองที่หนึ่งใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะจ๊ะ กองที่สองนะคะ มาลุ้นกันค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้ ดูกันสิว่าจะมีไหมนะ เราจะได้ออกเดทกับใครหรือไม่คะ อ่า อ่ะ บอกเลยนะคะ ถามว่ามันมันเหมือนเป็นความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันมากกว่า พลังงานแห่งการออกเดทของคุณมันก็ดูไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ มีคนคุยมีคนสนใจแต่ว่าเป็นช่วงๆนะคะ ช่วงๆกับหลินหุ้ยอะไรอย่างเงี้ยหรอ ไม่ใช่สิ เป็นช่วงๆจังหวะเวลา อารมณ์แบบเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป เหมือนกับช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากกว่า The Tower ด้วย ถ้าถามว่ามีเกณฑ์ออกเดทไหม อืม น่าคิด The Tower คืออะไร อ่า เรามองว่านะคะ เพื่อนๆกองนี้น่าจะมีความแบบมั่นใจในตนเองมากๆเลย เลยทำให้คุณอาจจะค่อนข้างเปรียบเทียบเลือกเยอะและยังผิดหวังกับสิ่งที่คุณได้เจอหรือคนที่คุณได้เจอ เก็ตไหมคุณเลยรู้สึกแบบไม่เอาเดี๋ยวฉันจะขอเลือกเอง แต่คุณก็ไม่เลือก ถ้าถามดูตอนนี้น่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วแหละ แต่มันอาจจะไม่ได้เด่นมากนะ คือ ห้าสิบห้าสิบ อะค่ะ ว่าคุณจะได้ออกเดทไหมขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณในขณะนั้น ถ้าเกิดคุณมองเขาเป็นเพื่อน คุณก็จะไม่ออกเดทกับเขานะ คุณก็จะเซตไว้เลยว่าเธอคนนี้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้น แต่ถ้าเขาถ้าเกิดในช่วงเวลานั้นคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากมีใครสักคนหนึ่งมาดูแลฉันแล้วจริงๆ คุณก็จะเปิดใจรับ แต่คุยกันไปสักพักหนึ่งมันจะต่อยอดได้ไหม อันนี้อีกเรื่องขึ้นอยู่กับใครคะ คนรอบข้างพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณไหมนั่นเอง ทำไมคุณดูเหมือนกับว่าจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเดท แต่ดูแล้วคุณก็ดูไม่เอา นะคะ เพราะว่าคุณยังแบบไม่ได้พอใจ กับคนที่เข้ามายังอยากเรียนรู้ นะ แล้วคุณก็ดูแล้วไม่ชอบคนที่เข้ามาหาคุณด้วย คุณก็เลยแบบเป็นบ้าไม่ชอบให้ใครมาจีบ ชอบไปจีบคนอื่นนะ ชอบเป็นคนชอบคนอื่นก่อน เพราะเหมือนเราได้เลือกแบบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ที่คุณไม่เดทกับใคร หรือยังแบบกักกักความรู้สึก เป็นเพราะอะไร คุณยังรู้สึกว่าคุณจะมีหรือเจอคนที่ดีกว่านี้ได้แน่นอน โอ้โห พลังงานนี้คือแบบเลือกเยอะ นะคะ แล้วก็ยังคงไม่ได้แบบเอ่อเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ขนาดนั้น ทำยังไงให้คุณเปิดใจเดทได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์คะ ทำอย่างไร คือต้องไม่ยึกยักอ่ะ อืม คุณต้องไม่ยึกยักในตัวเอง แล้วก็อาจจะต้องแบบ พร้อมที่จะเผชิญ <laughs> โถ อุ้ยหลุดขำเลยเอมมี่ คือต้องบอกว่าคุณต้องไม่ยึกยักใช่ไหมคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไปเดทแล้วคุณก็ไปเลย แล้วก็ลุยเต็มที่กับมันนะคะ จะต้องไม่แบบยึกยักแบบเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเลิก แล้วก็ไม่ใช่แบบไปชวนทะเลาะ กองนี้ดูแล้วเป็นคนดุอ่ะ แต่มันเป็นควีนถ้วยคือดูขี้สงสารแต่การแสดงออกของคุณมันดูค่อนข้างตรงข้ามกับนิสัยของคุณจริงๆ ห้าคทาคืออะไร นะคะ <laughs> <laughs> กองนี้ดูแบบเป็นคน express ผ่านทางสีหน้ามากๆ และก็เป็นคนมีเขาเรียกว่าความคิดของตัวเองอย่างมาก คือคุณรู้ว่าความสุขของคุณคืออะไร และอะไรที่จะทำให้คุณไม่ได้มีความสุขนะ ดังนั้นคือเราคิดว่าคุณเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ดีอะค่ะ แต่ว่าในเรื่องของความรักของตัวเองน่ะห่วยมากเลย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆกองนี้นะคะ คือความสัมพันธ์ ความรักการเดทของคุณเอง มันเป็นเพียงแค่การออกไปทำกิจกรรมร่วมกันนะ ความแบบได้รู้จักกันมากขึ้น ได้เอาใจใส่กันมากขึ้นนะคะ ได้เป็นการแบบสามารถปลดปล่อยความเครียดและความกังวลใจของคุณหรือของเขา เพื่อที่จะได้แบบผ่อนคลายหรือรีแลกซ์มากขึ้นนะ แต่คำแนะนำจากไพ่ที่บอกมาคือ เนี่ยแหละ คือแค่การทำกิจกรรม การแบบไปรู้จักกัน หรือการที่คุณได้รู้จักเขามากขึ้น คุณจะได้รู้ในสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปคาดหวัง ว่าเขาจะมาทำให้เราทุกอย่างเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ หรือเราจะไปทำให้เขาทุกอย่างเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นสรุปเลย ขึ้นอยู่กับคุณ ในสถานการณ์ที่คุณเจอนะคะว่าคือมันต้องพูดเลย ห้าสิบห้าสิบ เลยอะคือใจหนึ่งเราคิดว่าคุณอาจจะอยากแบบเดทกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เดท แต่พัฒนาไปได้ถึงฝั่งฝันไหม อันนี้อีกเรื่องนะ อีกใจหนึ่งเลยที่เอมมี่มองก็คือแบบคุณรู้สึกแค่ว่าทุกคนเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร ก็แค่ทำนู่นทำนี่ร่วมกันก็พอ คือคุณยังไม่รู้เลยว่าเดทคืออะไร ฉันแบบไม่อยากไปเซตว่านี่คือฉันเดทกับใครอยู่ อารมณ์เนี้ย เก็ตไหม เออ ก็ลองถามต่อว่าที่ผ่านมาคุณเคยเดทไหมนะคะ ก็ คือเราคิดว่ามันเป็นการจีบกันมากกว่า รู้จักกันมากกว่า อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของการแบบใช้คำว่าเดทกัน หรือแบบ เออเรียนรู้นิสัยใจคอกันขนาดนั้น เพราะเนี่ย คือไม่ค่อยแปลกใจนะ คุณค่อนข้างมีความคิดเป็นของตัวเองมากๆนะคะ ดังนั้นกองนี้เราคิดว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคุณ ห้าสิบห้าสิบ เลยค่ะ ว่าคุณจะมีใครให้คุณไปเดท หรือคุณจะอยากเปิดใจให้กับใครเพื่อไปเดทกับเขาไหม เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้นะคะ ใครเลือกกองนี้ก็บางทีต้องถามตัวเองหน่อยว่าตัวเราเองนั้นย้อนแย้งเกินไปหรือเปล่านะคะ หรือต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์นั่นเองนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะกองที่สามนะคะ มาดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ คุณจะได้ออกเดทกับใคร หรือไม่นี้ โอ้โห ออกเดทกับงานนะคะ โถ เราคิดว่าน่าจะได้ออกเดทกับคนที่คุณไม่ได้รู้สึกแบบชอบอะเพื่อนอะอืม เพื่อนจะใช้คำว่าออกเดทได้ไหมก็ไม่ได้ใช่ไหม น่าจะได้เป็นช่วงที่คุณแบบไปเที่ยวกับเพื่อนมากกว่านะคะ หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้อง <laughs> คนในครอบครัวการเงินอะไรแบบเนี้ย เออ ตลก สามดาบคืออะไรคะ เราคิดว่าคุณน่าจะได้ทำกิจกรรมอะไรหลายอย่างนะ แต่ว่ามันไม่เชิงเป็นคำว่าเดทอะค่ะ เป็นเพราะอะไร คุณยังไม่มีเวลา ให้กับ ความเดทเลยอะคือณตอนนี้เราคิดว่าคุณยุ่งมากนะคะ หรือว่าคุณมีแบบแผนในชีวิตชัดเจนมากๆแล้วว่า โอเค อาทิตย์นี้ฉันจะไปไหนนะ แล้วกองนี้ดูแล้วน่าจะแบบเป็นคนเก็บตัวด้วยอะเหมือนกับว่าถ้าเกิดไม่ได้ไปแล้วได้อะไร ก็ไม่ได้จะไปอะค่ะ สมมุติถ้าคุณไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็ได้ความสนุกได้ผ่อนคลายอย่างเงี้ยคุณไป แต่ถ้าไปกับใครสักคนหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไม่ได้ คุณก็เลือกที่จะไม่ไปเลย นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราคิดว่ากองนี้ยังไม่ได้สนใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ทำไมคะ ทำไมคุณถึงไม่ได้สนใจเรื่องการออกเดท เพราะอะไร ก็ขอโฟกัสเรื่องความมั่นคง การเงินดีกว่าไหม ชีวิตเครียดจะตายอยู่แล้วจ้าเอมมี่ นะคะ แล้วเราจะไปโฟกัสเรื่องอะไรพวกนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวมันปั่นป่วน ปัญหามันเยอะแล้ว อยู่ในกรงของฉันดีกว่า ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้ต้องการอิสระอะไร หรือยังไม่ได้ต้องการเรียนรู้จากใคร ขอควบคุมสถานการณ์ manage อะไรหลายๆอย่างก่อนได้ไหม ทำไมล่ะเศร้าจังเลยนะเนี่ย ตอนนี้มีใครอยากเดทกับคุณไหมคะ ดูแล้วแนวโน้มนะ คุณดูมีแต่เพื่อน มีแต่งาน มีแต่เงินนะคะ มีแต่เรื่องอึดอัดใจ คุณดูแบบห่างเหินกับคำว่า เดท แฟน ความรักมากๆเลยอะ มีใครอยากเดทกับคุณไหมคะกองนี้ ดูซิ เพื่อนเก่าสังคมเก่าได้นะ แต่เดี๋ยวต้องเปิดต่อนะกองนี้ดูแบบ อ่า ก็อาจจะมีได้นะคะ อุ้ยมีคนอยากเดทกับคุณว่ะ ตื่นเต้น The Magician แต่มันน่าสนใจ เจ็ดดาบ กองนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งแอบชอบได้นะคะ เป็นคนแดนไกลส่องๆคุณอยู่ ทำไมเขาถึงอยากเดทกับคุณคะ <laughs> คือคุณเป็นคนเก่งอะ คือเราคิดว่าเขาอาจจะเข้าใจคำว่าเดทไม่เหมือนกับที่เราสื่อสารนะวันนี้นะ คือเขาอาจจะอยากมาใช้เวลาอยู่กับคุณเพื่อให้คุณแก้ไขปัญหาหรือมาปรึกษาปัญหาชีวิต ได้ อันนี้เรียกว่าเดทได้ด้วยเหรอ งงนะคะ เขารู้สึกอะไรกับคุณนะคะ กับคนที่เขาอยากมาเดทกับคุณเนี่ย เขารู้สึกอย่างไร อืม เขารู้สึกว่าคุณแปลก เขารู้สึกว่าคุณดูแบบเหมือนน่าสนใจอ่ะน่าเรียนรู้คุณดูไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครโดยง่าย เขาก็เลยอยากจะเข้ามาเหมือนกับว่าเออเรียนรู้จากนิสัยใจคอของคุณนะคะแล้วเขาก็มองเห็นได้เลยว่าโอเคคุณน่าจะมีความคิดอะไรที่แตกต่างจากเขาเลยอยากมารู้จัก คุณเปิดใจให้กับบุคคลนี้เพื่อให้เขาเข้ามาเดทกับคุณดีไหมคะ คุณไม่เปิดเนี่ยสิทำไงดีเนี่ยไพ่บอกว่าเออเปิดเถอะนะแต่ดูแล้วคุณเป็น The Empress อะค่ะฉันหาได้สนใจไม่นะแต่ดูแล้วมันน่าจะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คุณอาจจะอยากเปิดใจจากใครการแนะนำ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องไปทำอะไรบางอย่างกับบุคคลนี้เลยดูเหมือนเป็นการเดทโดยไม่รู้ตัวเช่นนะคะคุณอาจจะต้องไปทำงานกับเขาเลยทำให้เขารู้สึกแบบอุ้ยเหมือนได้ออกออกเดทด้วยกันไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันสองคนแต่จริงๆแล้วคือไปทำงานนะมันก็ไม่เชิงแบบเป็นการเดทโดยตรงขนาดนั้นนั่นเองนะคะ อิทธิพลในการแบบไปเที่ยวกับเพื่อนดูชัดกว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ หกดาบเก้าเหรียญจริงๆคุณก็ ไม่ได้รีบร้อนนะคะกับเรื่องของการออกเดทเวลาคุณเข้ามาเลือกคลิปนี้คุณก็แค่อยากรู้แหละว่าโอเคฉันจะมีไหมมีก็มีไม่มีก็ไม่มีอารมณ์นั้นนะคะเป็นช่วงเดือนเป็นช่วงเวลาแล้วกันที่คุณจะต้องข้องเกี่ยวกับคนเยอะแยะนะคะก็ลองดูซิว่าลองดูลองเปิดใจให้กับคนใกล้ชิดคือเขาอาจจะไม่ได้อยากจะมาเดทกับคุณโดยตรงนะแต่ว่าอาจจะมีพลังงานที่แบบมีความเป็นเพื่อนมีความเข้าใจการปรึกษาดูแลซึ่งกันและกันได้ก็อาจจะสามารถพัฒนาเป็นเดทแบบจริงจังในอนาคตก็ได้นั่นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้นะคะคือช่วงเวลานี้มันอาจจะนิ่งๆหน่อยหรือว่าไม่ได้โดดเด่นมากนะแต่ถามว่ามีคนสนใจคุณไหมคิดว่ามีนะแต่ว่ามันไม่ได้เด่นในเรื่องของเชิงชู้สาวเท่าไหร่นะคะก็อาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแล้วค่อยๆพัฒนาไปในความสัมพันธ์เรื่อยๆก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองนี้ใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันหรือคุณไปเที่ยวไหนอย่าลืมมาบอกกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะฝากหนึ่งช่องทางการติดตามกันผ่านทาง Instagram emmieshoro ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำหัวข้ออะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งท้ายไว้ด้านล่างได้เลยสวัสดีค่ะ